ถามว่าเมื่อเช้าก็ไม่มาค่ำบ่ายก็ไม่มา
เมื่อเช้าเหงาไหม
ต้องมาสักงานหนึ่ง
งานที่แล้วก็ไม่มา
เหงาปะเหงาปะเหงาปะ
เมื่อเช้าเหงาไหม
เหงาไหม
เหงาปะ
ฮะ
ถามดูว่าเหงาไหมเมื่อเช้า
เหงาไหมเมื่อเช้า
อ๋อไม่เหงาเมื่อเช้าง่วงมาก
เอา
ไป
เอาเอาเรื่องไลฟ์สไตล์ไหมหรือว่าไม่ต้องแล้ว
เอออยากทำอะไรทำเลย
อ่ะขอของานวันนี้นิดนึงค่ะไลฟ์สไตล์วันนี้
อ้าว
อ่าวันนี้ก็เป็นงานของ
ค่ะ
Uniqlo ครับผมเป็นชื่องานว่า The Joys of Clothing ครับผมคือคือเขามีเป็นเป็นเรียกว่ามันเป็นแฟชั่นโชว์ด้วยแล้วก็เป็นการเรียกว่าเป็น
เปิดตัวคอลเลกชันใหม่
เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ช่วง Spring and Summer ของ Uniqlo ด้วยครับผม
เป็นไงคะแบบชุดมันเหมือน match แบบ mix and match ได้เยอะมาก
ใช่ชุดของ Uniqlo Mix Mix and Match ได้เยอะอยู่แล้วเรียกว่าคุณผู้ชมคงรู้ดีอยู่แล้วแหละครับแล้วก็คือแต่ละคอลเลกชันเสื้อผ้าแต่ละชิ้นของทาง Uniqlo มันตอบโจทย์ตอบโจทย์มันจะตอบโจทย์อะไรสักอย่างของชีวิตเราซึ่งก็ลองดูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยที่ที่ Central World เท่านั้นยังไงก็ลองมาดูครับผมที่ Central World
พรีเซนเตอร์ก็สวยเนาะ
ครับ
อ่ะฝากฝากเลยสำหรับคนที่แบบว่า
ไปไม่ถูกเลย
เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีติดบ้านแหละอีกเนี่ย
พรีเซนเตอร์
อ่าฝากโปรโมชั่นแล้วกันครับผมเรียกเชื่อว่าตอนนี้ Uniqlo ก็มีหลายสาขามากนะฮะฝากโปรโมชั่นแล้วกันที่ Central World ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ซื้อครบ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยมีสิทธิ์มาแลกรับเป็นตัว Innerwear ของทาง Uniqlo ของผู้ชายก็ได้ของผู้หญิงก็ได้เหมือนกัน สองพันห้าร้อย บาท วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ครับผม
อันนี้ถามเรื่องหายจากโควิดมาเป็นไงบ้างครับ
ครับ
เจอเธอเจอลองโควิดไหมเล็ก
ไอไอ
เราเรามีแบบ
ไอ
แล้วมีแบบอาการลองโควิดไหม
เออลองลองโควิดอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอันเนี้ยเมื่อเช้าเล็กก็พูด
เออ
คือเล็กรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คือเราต้องให้ความสำคัญกับมันมากๆอะครับตอนเนี้ยเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอ่ะคือคือเรื่องเตียงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็สำคัญมากเรื่องเรื่องอาการของคนเป็นโควิดต่างๆก็สำคัญมากแต่ว่าตอนเนี้ยคือคนติดเยอะมากถูกไหมแล้วพอคนหายคนที่หายมาเนี่ยลองโควิดมันมันมันเป็นอะไรที่น่ากลัวเพราะว่าเรายังไม่มีการศึกษาเกี่ยวกับมันเยอะอะลองโควิดของโอมิครอนนะครับผมซึ่งเล็กว่ามันเป็นอะไรที่อยากให้คนที่หายแล้วก็อย่าเพิ่งชะล่าใจลองดูสังเกตอาการตัวเองไปเรื่อยๆด้วย
ของเรามีไหม
แล้วเอเล็กมีอะไรผิดปกติไหมคะ
คือเล็กเล็กไม่มีอะไรเล็กโชคดีเล็กรู้สึกว่าเล็กไม่มีผิดอะไรผิดปกติแต่ว่าตั้งแต่ตอนที่หายแล้วยังมีแบบมีคันคออยู่บ้างคือต่อให้หายแล้วแต่หมอก็บอกว่ามันคืออาการอักเสบที่ยังเหลืออยู่ของร่างกายแต่ว่าตัวเชื้อหายไปแล้วนั่นแหละครับเล็กว่าอืมอยากอยากให้คนที่หายแล้วอ่ะก็อย่าเพิ่งชะล่าใจดูอาการตัวเองดีๆ
ตอน
เราได้ทดลองวิ่งเคยวิ่งได้ได้วิ่งได้ตามระยะทางตัวเองเคยวิ่ง
อ๋อตอนนี้ปกติมากไปเล่นบาสเตะบอลอะไรปกติฟิตเหมือนเดิมครับผม
ถือว่าโชคดี
พอเล็กตอนช่วงช่วงที่อยู่บ้านเล็กก็ออกกำลังกายด้วยไงแต่แต่เป็นตอนหายแล้วนะตอนที่ เอ ที เค ไม่ขึ้นแล้วค่อยเริ่มออกกำลังกายเบาๆเพราะว่าหมอเขาแนะนำว่าคนที่ยังเป็นอยู่อ่ะยังไม่อยากให้ออก
ตอนนั้นกังวลไหมเพราะเราอยู่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องพี่อะไรก็อยู่
อืม กังวลมากครับผมช่วง สองสาม วันแรกที่แบบเราเรารู้ว่าเราติดอะ เครียดมากเพราะว่าเพราะว่ากลัวว่าพ่อแม่จะติดด้วยแล้วเขาอายุมากแล้วอะ แต่พอ สองสาม วันผ่านไปแล้วแบบอาไม่เจอก็สบายใจ ไม่มีใครติดก็เลย อ่าแล้วเราก็ค่อนข้างแบบคิดว่าตัวเองแข็งแรงด้วยไงก็เลยสบายใจมากๆอืม
มองท้องฟ้าทุกวันเลย
มองท้องฟ้าทุกวันจะให้อยู่แต่ในห้องได้ไงเราพี่หนุ่ม
มันมัน
อืม
อ่ะ
เหงา
นี่
ถามถึง
มันยังเหงายังไงอะไรคือแบบว่าเหมือนมองฟ้าแล้วปุ๊บเลยไอ้นั่นน่ะโพสต์มาเลย
พูดชื่อออกพูดชื่อออกไมค์เลย
เหมือนนั่งเช็คสีมองฟ้า
เราชอบอยู่แล้ว
อ๋
เออ
แล้วโชคดีที่ช่วงที่เราเป็นโควิดอะ
อ
ท้องฟ้าสวย
ฟ้าสวยทุกวัน
เออ
มันเป็นแบบช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูพอดีฟ้าสวยทุกวันแล้วก็ตอนเย็นๆแล้วก็
ขึ้นไปดู
ออกจากออกจากที่ออกจากซีรีส์ออกไปดูไปดู
เก็บ feel หน่อย
ออกไปดูชีวิตจริง
ท้องฟ้าบ้างอืม
พอพอมองฟ้าอยากจะชวนใครมามองว่ามาดูด้วย
ก็มีวิดีโอคอลดูให้โชว์ฟ้ากันบ้างอะไรอย่างงี้อืม
อวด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 
ฟ้าเขากับฟ้าเรามันเหมือนกันไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มันคนละมุมก็ไม่เหมือนกันหรอกอืม
เออช่วงกักตัวเขาวิดีโอคอลคุยกันบ่อยไหมเล็กกับลูก
ก็ถึงไม่กักก็คุยกันบ่อยอยู่แล้วครับผม
อื
อ่ะ
ม มันมันพอมันกักตัวนานๆมันไม่ได้เจอเลยแบบไม่ได้เจอแบบ ตัวต่อตัวเงี้ยมันทำให้
กายกายไม่ได้เจอกายเนื้อเนาะอืมอืม
เอ อ มันทำให้รู้สึกไหมว่าแบบโอ้โหความคิดถึงมันมีค่ามูลค่ามากเลยนะอะไรเงี้ย หวานไหม
คือ เป็นคำถามที่หวานมาก
คำถามหวานมาก
คือจริงๆมันก็มันก็ คือมันก็ทำให้เราเห็นหลายๆอย่างครับผมว่าว่า ว่า ชีวิตมันไม่แน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็แบบ ควรจะสิ่งที่มันสำคัญคือสุขภาพของเราเนาะ ถามว่า ส่วนอันนั้นน่ะมันก็อยู่แล้ว
มันคิดถึงอยู่แล้ว
ใช่เพราะปกติเราเจอกันแทบทุกวันอะไรเงี้ยเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยแล้วพอแบบ ไม่ได้เจอมันก็เป็นธรรมดาแหละ กับพ่อแม่เราไม่ได้เจอนานๆเราก็คิดถึงเหมือนกัน
พอออกจากกักตัวได้นี่พุ่งไปหาเลยไหมคะ
พุ่งไป
เหมือนน้องเขามีงานหรือเปล่าแต่ก็ไปหาเลยครับผมไปหาเลย
อ่าความคิดถึงมันห้ามไม่ไหวอะเนาะ
อยากออกจากบ้านด้วยอีกหนึ่ง
เอาเป็นไง
อ่ะถามถึงเรื่องชุดว่ายน้ำหน่อยสิคะห่วงได้ไหมคะคือยังไงคะ
เออ คอมเมนต์ไปเลยน้องส้มน้องส้มน้องส้ม
ชุดสีส้มนะคะน้องส้มมาแล้วอะค่ะ
อ๋อ <clears throat> ครับ
topic เลยนะเป็น topic เลยนะ
เห็นเห็นเห็นแล้วมันรู้สึกยังไงเห็นแล้วมันรู้สึกยังไง
คือเราอะเห็นรูปก่อน
อ่าเขาส่งมาให้ตรวจ
เออ เอาส่งให้เซนเซอร์เหรอ
ใช่คือเขาไม่ได้ส่งมาให้ตัวตรวจเขาส่งมาถามว่า
ได้ไหม
แม่เป็นคนถ่ายแม่เขาเป็นคนถ่ายเล็กไม่ได้ไปทริปนั้น
อ่า แม่ถ่ายดีเนาะ
ใช่แม่ถ่ายสวย ก็แล้วเขาส่งมาให้ดูเราก็ เออเออน่ารักเขาส่งมาให้ช่วยเลือกไงช่วยเลือกสีช่วยเลือกฟิลเตอร์อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่เราคอมเมนต์กลับไปว่า
ว่าเอาผม
ได้ไหมคะ
ก็สวยก็บอกว่าก็สวยทุกรูปเพราะว่าเพราะว่าเท่าที่ส่งมาให้มันก็เป็นรูปที่เล็กคิดว่ามัน มันมันโอเค แบบ ตามวัยน่ารักๆอะไรอย่างงี้ครับผม
ได้
เออที่ที่เขาลงไปเนี่ยคือเป็นรูปที่เรา commit ไปแล้วป่ะ
คือเราไม่ได้ เขาไม่ได้มาขออนุญาตอะไร
อา
อ่า หนึ่ง หนึ่ง
เขาดูกันเฉย
หนึ่งไม่ได้
ถามความคิดเห็น
กับ สองคือเราเราเองก็ไม่ได้ไปกะเกณฑ์ว่าเขาจะลงอะไรไม่ได้
ๆให้ให้เราได้ดูก่อน
หรือต้องลงอะไรอย่างนู้นอย่างงี้อยู่แล้วครับผม
สรุปห่วงได้ไหมคะ
สรุปว่าห่วงได้ไหมคะ?
อา
แล้วได้ไหมคะ
อันนั้นคือตั้งใจแซว หรือว่าตั้งใจบอกเขาว่าขอ
ห่วง
อา
หวง อะไรอย่างงี้
แซวก็แซวก็
สรุปว่าสรุป
อ๋อ
แซว
ว่าห่วงไหมคะ
ห่วงครับผมห่วง
อ๋อ
อ๋อ ห่วงอะไรอะคะ
ก็ แหม เป็น เป็นนักแสดงเนาะ เป็นผู้หญิงด้วย
อ๋อ
ก็ ก็เลยรู้สึกว่า คือจริง ๆ มันก็เท่า ๆ จริง ๆ หญิงชายก็เท่าเทียมกันแหละ แต่ว่าพอเป็นผู้หญิงอะ พอแบบมีแต่งตัว แต่งนู้นอย่างงี้ มันก็อาจจะแบบ ถ้าเกิดว่าเยอะเกินไปมันก็อาจจะไม่ดี แต่ที่น้องทำอะก็คือพอดี กำลัง เล็ก เล็กรู้สึกว่ากำลังพอดีน่ารักครับผมอืม
แล้วเขา แล้วเขาห่วงเราไหมเล็ก อย่างเกมปรารถนาเราก็ love scene โอ้โฮ ดุเหลือเกิน
อันนี้ลองถามน้อง <chuckles> ต้องลองถามน้อง
อาอาแล้วน้องมาคุยกับเราบ้างไหมกับฉาก love scene ในเกมปรารถนา
ก็มีคุยครับผม ก็มีคุย เขาก็แบบ ดูแล้วก็ หือ โอ้โฮ
เขาก็เป็นแฟนคลับตัวจริงของ
<chuckles>
ใช่ครับน้องน้องก็ชอบดูละครครับผม
ละครเหมือนกันเนาะ
อืม
แต่ว่าก็เข้าใจแหละ ก็อาชีพเดียวกันเนาะ
อืม
อืม
มันก็ ก็ไม่ ไม่ยากที่จะทำความเข้าใจเรื่องนี้อืม
มันต้องดุเดือดขนาดนั้นไหม
หมายถึงอะไรครับ?
ในละคร แบบ love scene มันหนัก
love scene
เออ
ในละคร
มากอ่ะ
love scene มันดุเดือดไหม
หนักมากอ่ะ
คุณผู้ชม
ที่สุดแล้วใช่ไหม
ในละครน่ะมันก็คือละคร มีบทละคร
อ่า
มีผู้กำกับ
เออ
มีอะไรงี้ มันไม่ได้ทำตาม
เออ
คือมัน ท ทำตาม inner ของตัวละครอืม
อ่า
มันมันคือการแสดง
แต่ที่ มันเป็นเรื่องง่ายไหมที่
หนักขนาดนี้ของเรา
ที่สุดในเรื่องนี้สำหรับเราอะกับการแสดงใน love scene
ใช่ครับผมเล็กเชื่อว่า เออ นั่นแหละ
เออ <chuckles>
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเจอเจอพี่โน่กับนิชาพี่โน่บอกว่าไม่ดูเลย
มันมัน มัน
เขาไม่กล้าดู
<laughs>
เออไม่กล้าดูเลย
ไม่นะ แต่ แต่เล็กเชื่อว่ามันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของบทละครด้วย ที่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักของ
อืม
ของตัวละครทั้งคู่ มันก็เลยต้องมีฉากแบบนี้ ใคร มัน เล็ก เล็กเชื่อว่าจะมีคนไม่อิน เชื่อว่าจะมีคนไม่อิน แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ได้ดูอะ เล็ก เล็กว่าหลาย ๆ คนคงจะเข้าใจว่ามันคือการแสดงออกถึงของความรัก อ่ะ ปกติแล้วคนเรา
ไม่มี
อ๋อ ลืมไป อืม
ยาก
อ่ะอ่ะถามว่าเรื่องอ่ะเรื่องราวหลังจากนี้ใกล้จะจบแล้วอ่ะขอพูดหมดแล้วกันนะคะหลังจากนี้ใกล้จะจบแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะอีกสองตอนสองตอน
อ้าวเหรอ
อา ก็ ก็ช่วงท้ายมันก็เป็นช่วงที่เข้มข้นมาก ๆ แหละเนาะช่วงคลายปมอะไรต่าง
อืม
ๆ ซึ่งมีเซอร์ไพรส์เยอะมาก
อืม
ยังไงก็ห้าม ห้ามพลาดครับผม เหลืออีก สาม ตอนสองสาม
อืม
ตอนเท่านั้นนะครับ กับเกมปรารถนาครับผม
ที่เขาบอกว่ากระแส feedback มันดีแบบดีขึ้นเรื่อยๆรู้สึกไงบ้าง
ใช่ feedback ดีขึ้นเรื่อย ๆ เพราะเล็กรู้สึกว่ามัน ช่วงแรกมันก็เป็นเรื่องธุรกิจแล้วก็ค่อย
เออ
ๆ เข้ามาเรื่องความรัก อะไรเงี้ย แล้วก็เรื่อง drama ในชีวิต เพราะฉะนั้นมันก็ เรื่องราวมันจะค่อย ค่อย ๆ เข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ
อืม
จนมาถึงบทสรุปตอนสุดท้ายครับผม ก็ตอนเนี้ยจะเข้าสู่ช่วงบทสรุปแล้ว
อืม
อืม ก็เลยไม่อยากให้พลาดอีกสองสาม
อืม
ตอนที่เหลือนี้ครับผม
เล็บสวยนะคะ
เออยังเออ
เล็บอะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะเล็ก
มันสะดุดตามากเลย
ทำไมอะแฟชั่น
มันเผ็ดตลอดเวลาตรงนิ้วบวมไม่โป้งอ่ะ
เออ พูดกับคนทำไม ทำไมทำ
มันยังไงคะ
ทำไมแบบว่าเกิดชอบหรือติดใจอะไรขึ้นมากับการทำเล็บ
คือ คือเคยโดนถามไปแล้วเรื่องนี้ เคยโดนสัมภาษณ์ไปแล้ว
อืม
ก็คือไปรอน้องทำ แล้วน้องชวนให้ทำก็เลยทำดู แล้วเราก็รู้
อ๋อ
ตอนนั้นทำสีผมด้วยไง
เออ
อืม
ตอนนั้นสีผมมันอ่อนด้วยแล้วเรารู้สึกว่า
หายเดือด
เอ้ย มันดูแบบ มันดูมีอะไรดีดูเป็นดูดูดูน่ารักดีดูแบบดูแฟชั่นดีอะไรเงี้ยเราก็เลย ติดใจ
อืม
เล็กชอบอยู่แล้วเรื่องพวกเนี้ยแต่งตรงแต่งตัวอะไรเล็กชอบอยู่แล้วไง
แต่โบบอ กว่าหลังๆคือไปทำคนเดียวไง
ไปเองแล้ว
ติดใจ
เล็กเชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายๆคนเข้าใจเล็ก
อืม
ว่าเล็บมันไม่ไหวแล้ว
อ่
มันมัน
ใช่ไหมเล็กเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนตรงนี้ต้องเคยพูดว่า
า เข้าใจเข้าใจเข้าใจอยู่ มันไม่ไหว
มึง
มัน
เล็บกูไม่ไหวแล้ว
เออ ก็เลยรอ
เข้าใจไหม
รอน้องไม่ได้ต้องไปเอง
แล้วแล้วน้องเขาน้องน้องทำงานไงเราก็เราก็เอาเราก็อ่ะน้องจองให้หน่อย
ไม่ว่าง อ่า
โทรจองร้านให้หน่อยเราไม่รู้จักน้องรู้จักเออน้องก็จองให้เพราะมันไม่ไหวแล้วมันขึ้นมากลางเล็บแล้วมันไม่ไหวแล้ว
อ่า อ่า เออ ต้องเปลี่ยนลายแล้วเนาะ
มันต้องทำได้แล้วอืม
แต่โบบอกว่าเราอ่ะแบบว่ามีอีแบบ reference เล็บเยอะมากรู้จักแบบเลือกลายอะไรทำการบ้านดู Pinterest แบบศึกษาเยอะมากยิ่งกว่าน้องอีก
ก็เขาเปิดให้ดูนั่นแหละ น้องเขาเปิดให้ดูนั่นแหละ
เออ เออ
อย่างลายอันนี้น้องเขาเลือกให้
อ่ะรูปโบนี่คือยังไงคะอธิบายหน่อย
ไปดูเองครับ
อ่ะอธิอ่ะโชว์โชว์หน่อย request ขึ้นมา
ไม่อธิบายเออ
ไม่ใช
ไม่ใช่ฝั่ง
่ แบบทำไมเราเรา request ต้องมีรูปโบอย่างเงี้ยเหรอ
เราไม่ได้ request น้องเป็นคนเลือกให้
อ่า อ่า
นอนเป็นคนเลือกให้
จะได้มีโบติดตัวตลอดเวลา
ชอบ
เนี่ยเดี๋ยวหลุดแล้วเนี่ย
อ่ะ
ไม่เอา
เราเติมใหม่จะเป็นสีไหมคะ
ทำไม
เดี๋ยวต้องถ่ายละครนะฮะ
จะจะมีแบบลายลายคู่ไหมทำลายคู่กันไหม
เออทา
อันเนี้ยต้องดูต้องดูช่วงเวลาเพราะเดี๋ยวเล็กก็จะเปิดกล้องถ่ายซีรีส์แล้วก็ต้องเนี่ยก็ย้อมย้อมผมกลับมาเป็นสีเดิมแล้วเหมือนกันก็ต้องค่อยๆเตรียมตัว
น้อง น้องแซวอย่างหนึ่งว่าอ่ะปีนี้ทำผมแล้วใช่ป่ะทำเล็บแล้วดังบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าอาจจะทำนม
<laughs>
จริงฉันสัมภาษณ์นางมา
แต่ว่านางมาด้วย
พี่
หนักกันเลย
เออแต่ว่ามันก็นั่นแหละครับมันก็มันช่วงที่เราว่างเราก็หาอะไรใหม่ๆ
อืม
เข้าเข้ามาในชีวิตมันก็สนุกดีครับผมอืม
ตกลงตอนนี้เรียกแฟนยังคะถามทุกรอบแหละ
อะไรนะ
เรียกแฟนหรือยังเพราะคราวที่เราเรียกบอกว่าให้รอวาเลนไทน์นี่ก็ผ่านวาเลนไทน์มาแล้วไง
เรียกแฟนหรือยังสถานะ
ใครบอกให้รอวาเลนไทน์
เธอฉันมีพุทธ
เธอ
งานบวงสรวง
มีฟุตเหรอ
ใช่
เธอมีหลักฐาน
เออ
เดี๋ยวฉันย้อนดูนะ
บอกว่าวาเลนไทน์เดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างงี้เปล่า
ใช่ใช่นั่นแหละ
ไม่ได้บอกว่าวาเลนไทน์จะเป็นไง
อ่ะเราว่ากันว่าไงอ่ะ
อ่า แล้วแล้วไงนี่มาอัปเดตหน่อย
ตอนวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีอะไรยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นอย่าเออ
ยังใช่ไหม
นี่เอาจริงๆตั้งแต่สัมภาษณ์ครั้งแรกๆนะ เคยบอกและเคยพูดด้วยว่าไม่อยากให้คนโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ของน้องมาก
ก็ถามทุกรอบ
แล้วก็พูดด้วยว่าแต่มันเป็นไปไม่ได้
เออ
นั่นแหละครับคุณผู้ชม
ไม่ได้เลย
อ่ะอ่ะ
มัน
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอย่างเงี้ย
มันมัน
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นคือ
เออ
เอาตอบเหมือนทุกครั้งก็คือตอนนี้ happy กับความสัมพันธ์ครับผมอืม
เออ
วันนี้จะเจอกันไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
วันนี้เจอกันไหม
วันนี้จะรอที่
วันนี้น้องมีที่นี่
เดี๋ยวน้องน้องเขาจะมาเดินไปงาน
วันนี้รอไหมคะ
ใช่
แฟชั่นโชว์ที่นี่
นี่งานเย็นน่ะ
นัดกันหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้นัดครับผมแต่รู้แล้วว่าว่าว่าน้องมาแต่ว่าน้องเลิกเลิก
ไม่ได้นัด
ไม่ได้นัดแต่ว่าเดี๋ยวเดิน
เลิกช้าเหมือน
รอ
รอช้า
กันอืมเราจะ
เดี๋ยวเดินรอ
รอเจอรอเจอ
เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายก่อนถ้าเกิดว่าทันก็มาเจอ
อ่า
มาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
เออเออ โอเค
โอเค
ผลงงผลงานอะไรงี้ไม่ไม่ไม่มี
เอาก็
ก็ไปแล้วไงนี่ไง
ก็เมื่อกี้ไงละครไง
ก็เกมปรารถนา
แล้ว
เกมปรารถนาไง
รายกงรายการอะไรเงี้ย
อะไรการอาหารงานเล็ก
รายการเหรอ
มายังอ่ะ
อีกเหรอ
เอออาหารของเล็กนะครับผม
คนดีอ่ะคนดีอ่ะเริ่มยัง
ยังยังไม่เริ่ม
เออ
อ่ะมาถ่ายรูปก่อน
อ่ะถ่าย
ขอบคุณ
ถ่ายก่อน
รูป
ครับขอบคุณครับ
เอาฝั่งนี้ก่อนได้ไหม
พี่เล็ก ออกซ้าย insert นิดนึง
พี่ขอเดี๋ยวของไม่เดียวอีกนิดนึงอ่ะ
ตลกเนาะ มึง
ใช่ใช่
เล็บมันไม่ไหวแล้ว
เล็บมันไม่ไหวแล้วเอาใหม่สิ
เอาใหม่เอาใหม่อะไรนะ อะไรเมื่อกี้นะ
มึง เล็บกูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวต้องมาทำฝั่งนี้ต่อนะ
ได้มาจากไหนเดี๋ยวเอากัน feeling ได้มาจากไหน
อ่ะได้ถ่ายรูปหน่อยภาพนิ่งนะ
จริตอ่ะ